This is Thai PBS Podcast. View the world via the voice.
คำว่า นิติธรรม Rule of Law เราได้ยินบ่อยมาก แต่เชื่อไหมครับว่าสังคมไทย อาจจะสอบตกในเรื่องของ นิติธรรมในเกือบจะทุกเรื่อง
เพราะถ้าไม่มี rule of law มันก็จะมี corruption เต็มไปหมดสถาบันประชาธิปไตยไม่ได้รับการเชื่อถือเกิดปัญหาความขัดแย้ง ในที่สุดก็นำมาสู่การพัฒนาซึ่งมันไม่ยั่งยืน
ทำไมคนไทยซึ่งรักความยุติธรรมไม่ชอบความเหลื่อมล้ำแต่ทำไมพอมาถึงเรื่อง Rule of Law นิติธรรมเราจึงสอบตก นี่คือคำถามใหญ่ และผมต้องมาหาดร.กิตติพงษ์ กิตยารักษ์
ด้วยการที่เราไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งถึงหลักนิติธรรม ว่ามันเป็นหลัก ของประชาชนทุกคนที่จะต้องดูว่าเพื่อไม่ให้รัฐใช้อำนาจเกินส่วนเนี่ย
ครับ
บางทีมันก็เลยถูกเอาไปใช้เป็นเครื่องมือ
วันนี้มาฟังครับว่า อะไรคือคำว่านิติธรรมและประเทศไทยทำไมจึงยังฝ่าข้ามอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ได้ครับ ในฐานะที่ผมติดตาม งานของสถาบันการยุติธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ TIJ เนี่ยนะครับผมมองว่านี่เป็นองค์กรเดียวกับมันครับที่เอาจริงเอาจังมากกับคำว่า Rule of Law นิติธรรมแต่มันก็มาพร้อมกับคำว่ารัฐล้มเหลวประเทศไทยอยู่ในภาวะเป็นรัฐล้มเหลวหรือกำลังจะล้มเหลวหรือไม่และหนึ่งในตัววัดเนี่ยคือเรื่องความยุติธรรม ถ้ามองจากแง่ความยุติธรรมในประเทศไทย Rule of Law เราอยู่ใน ส่วนไหนครึ่งบนหรือครึ่งล่างครับ
ครับจริงๆเรื่องหลักนิติธรรมก็เป็นเรื่องเข้าใจยากนะครับแต่ว่าถ้าง่ายที่สุดก็คือว่า ต้อง กฎหมายควบคุมอำนาจ ไม่ใช่อำนาจควบคุมกฎหมาย เพราะฉะนั้นการที่ขาดหลักนิติธรรมก็คือการที่อำนาจควบคุมกฎหมาย
ครับ
กฎหมายก็เลยไม่ได้เป็นเครื่องมือ ในการที่จะมาคุ้มครองประชาชนที่ประชาชนเชื่อถือได้ ซึ่งพอมันเป็นเช่นนั้นเนี่ย ความเสื่อมศรัทธาในระบบ ที่มันไม่ได้ถูกตรวจสอบ ไม่ได้ให้ความยุติธรรมมันก็เลยทำให้ อาจจะลามไปสู่เรื่องความไม่มั่นใจหรือไม่เชื่อถือในองค์กรของรัฐนะครับ
ใช่
ซึ่งมันก็เลยเป็นสาเหตุสำคัญของเรื่องของรัฐล้มเหลว
ครับ
นะครับซึ่งประเทศไทยเนี่ย เราคงไม่เหมือนโซมาเลียยังไม่เหมือนกับทาง
ตูนิเซีย
ใช่ครับเซาท์ซูดานหรือตูนิเซียก็เริ่มดีขึ้นมานิดหน่อยแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่เนี่ยนะครับ
ใช่
แต่ว่ามันก็มี
แต่นั่นแอฟริกานั่นเป็น ในทวีปที่เรามองว่าเขาไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่เราต้องเปรียบเทียบกับเราเพื่อนบ้านสิ
ถูกป่ะใช่ใช่ครับ
เปรียบเทียบกับมาตรฐานสากลสิใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับแต่ก่อนที่จะไปสู่เรื่องมาตรฐานสากลเรื่อง TIJ จับมาโดยตลอดนะครับเราเป็นพันธมิตรกับ World Justice Project ซึ่งเป็นองค์กรที่ทำ global ranking เรื่องนี้มายาวนานนะครับเราเป็นทำงานใกล้ชิดเลย
อ๋อ ครับ
แต่ว่าในบริบทของไทยเนี่ย พอคุณสุทธิชัยเชิญมาคุยเรื่องนี้ผมก็ไปนึกถึงอดีตนิดนึง
ครับ
ว่าในช่วงเหตุการณ์ความรุนแรงในกรุงเทพเมื่อปี 5253 ประมาณนั้นแล้วมีคณะกรรมการ
ใช่ครับ
ชุดหนึ่งซึ่งท่านอาจารย์คณิต ณ นคร
จำได้
นะครับคณะกรรมการตรวจสอบค้นหาความจริงเพื่อความปรองดอง
ใช่ครับ ซึ่งอาจารย์กิติพงศ์ก็เป็นกรรมการอยู่ในนั้น
ผมเป็นกรรมการและเป็นเลขาธิการ
อ๋อครับ
นะครับ ตอนนั้นเนี่ยเราเชิญคุณโคฟี่อานันต์
อืม
อดีตเลขาธิการสหประชาชาตินะครับเป็น Friends of Thailand
ใช่
แล้วก็คุณอาติซารีอดีตประธานาธิบดีของนอร์เวย์มาเป็นคนกลางโดยคอปเชิญเองนะครับ
อืม อ๋อ
คุณโคฟี่อานันต์เนี่ยก็คุยกับผมตอนนั้นเนี่ยคุณโคฟี่อานันต์เนี่ยรักประเทศไทย
ครับ
แล้วก็บอกว่าจากประสบการณ์ของท่านเนี่ย ประเทศไทยเนี่ย ไม่ได้มีปัญหา ที่มันซับซ้อนเชิงศาสนาภาษาวัฒนธรรมหรือแม้กระทั่งความเหลื่อมล้ำเนี่ยเท่ากับประเทศที่ท่านพบ
ครับ
นะครับแต่เรามีข้อน่าห่วงก็คือการเมืองซึ่งอาจจะไม่ได้มองถึงประโยชน์ส่วนรวมความขัดแย้งทางการเมือง
อืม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 
นะครับแล้วท่านก็ยกตัวอย่างเมื่อกี้คุณสุทธิชัยพูดถึงตูนิเซีย
ใช่
นะครับว่าตูนิเซียเนี่ย บรรยากาศทุกอย่างดีหมดเลย
อืม
แต่ในที่สุดเนี่ยความกดดันของระบบที่ไม่เปิดโอกาสระบบที่มีคอร์รัปชันฝังรากลึกเนี่ย
ครับ
มันสะท้อนมาจากพ่อค้าคนหนึ่งเผาตัวเอง
ใช่
อาหรับสปริงเกิด
เกิดอาหรับสปริงก็จากนั่นแหละ
ใช่ครับ แล้วตอนนั้นคุณโคฟี่อานันต์ใช้คำว่าระวังมันจะ ตกรางครับแล้วก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยคล้ายๆตูนิเซียตรงว่าเราดีทุกอย่างเลย
แต่มันตกรางได้นะ
ทุกอย่าง แต่มันตกรางได้นะ
อื
อะไรเงี้ยครับซึ่งผมยังจำคำนั้น
ม ตกรางนี่มันมีทั้งคนขับไม่ดีหรือว่ารางไม่ดี <laughs> หรือว่า
ใช่ครับ
วินัยไม่ดีหรือยังไง
ใช่
อืม
แล้วมันคือตกรางแล้วเนี่ยมันจะ ขึ้นมาดังเดิมอะยากมาก
ใช่
นะครับ อันนี้พอมันมาโยงหลักนิติธรรมเนี่ยยังไงเนี่ยผมก็ฟังจากทางคู่ขัดแย้งคือหลังจากคอปแล้วเนี่ยเราก็ตั้งคณะกรรมการที่ไม่ได้เปิดเผยเรื่องเป็นเหมือน listening forum
ครับ
ฟังคู่ขัดแย้งทุกฝ่าย
อืม
ทุกฝ่ายที่อยู่ในความขัดแย้งก็จะมาคุยกับผม
ครับ
เรื่องหนึ่งซึ่งตรงกันถามว่าอะไรที่สำคัญที่สุด
ใช่
เขาก็จะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยขาดหลักนิติธรรม
อืม
คนที่อยู่ในอำนาจก็จะบอกว่า คนที่กระทำความผิดเนี่ยที่ศาลไทยสั่งแล้วเนี่ยควรต้องมารับโทษตามหลักนิติธรรม
อืม
ต้องเข้มแข็งตรงนี้
ยังลอยนวลอยู่
ยังลอยนวลอยู่
อ่าฮะ
คนที่เป็นผู้ถูกกระทำในความคิดเขาก็บอกว่ากฎหมายต้องไม่เลือกปฏิบัติ
อ่า
ต้องไม่ปิดประตูตีแมวองค์กรชี้ขาดมันต้องโปร่งใสเชื่อถือได้
เออ ใช่เออซึ่งก็ถูกทั้งสองฝ่ายนะ
ใช่ไหมครับ อันนั้นก็คือบอกว่าหลักนิติธรรมมันต้องเข้มแข็ง
ครับทีนี้ทั้งสองฝ่ายก็ถูกทีนี้อาจารย์กิตติพงศ์อยู่ตรงกลางอ่ะ
นะครับ ผมอยู่ตรงกลางผมก็เห็นความสำคัญของหลักนิติธรรมความจริงเห็นมานานแล้ว
อืม
คราวนี้ ปัญหาประเทศไทยในความขัดแย้ง ก็เป็นที่สนใจในระดับสากลนะครับ
ครับ
แล้วก็ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่พัฒนาไปสู่ว่าเราจะมีเป้าหมายการพัฒนาของสหประชาชาติยังไง
อื
นะครับใน MDG ที่มีมาตั้งแต่ปี 2000 ถึง 2015 เนี่ย มันก็มีข้อบกพร่องต่างๆเขาก็ระดมความคิดกันในช่วงนั้นนะ
ใช่
ว่าถ้ามี SDG ใหม่เนี่ย
ครับ
จะทำให้ดีกว่าเดิมได้ยังไง
อืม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 
ในที่สุดมันก็มีข้อหนึ่งออกมา ข้อ 16 ที่บอกว่ามันต้องมี peace justice and strong institution
อ่า
ลึกๆก็คือเรื่อง rule of law นั่นเองแหละ
นี่ครับ
มันต้องสำคัญเป็นพื้นฐานสำคัญของสังคมนะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยก็ได้รับการยอมรับ
ใช่
ที่ชัดเจนตั้งแต่ปี 2015 นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคำว่า rule of law เนี่ย มันก็เป็นผมว่ามันถูก mainstream
อืม
จากเดิมที่บอกว่าหลักนิติธรรมมันต้องเถียงกันโดยนักกฎหมายมันเป็นปัญหาเชิงเทคนิคอะไรนะครับ
ใช่ใช่
มาสู่ว่ามันเป็น foundation พื้นฐาน
อืม
ซึ่ง SDG นี่บอกว่าข้ออื่นนี่ไม่เท่าไหร่หรอก
อืม
แต่ข้อ rule of law เนี่ย มันเป็นพื้นฐานที่ทำให้ข้ออื่นเนี่ย สามารถจะพัฒนาต่อได้
ใช่
เพราะถ้าไม่มี rule of law มันก็จะมี corruption เต็มไปหมด
อืม
สถาบันประชาธิปไตยไม่ได้รับการเชื่อถือ เกิดปัญหาความขัดแย้ง ในที่สุดก็นำมาสู่การพัฒนาซึ่งมันไม่ยั่งยืน
อืม ครับ
นะครับงั้นตรงนี้คือจุดสำคัญแล้วผมก็คิดว่า ประเทศไทยของเราเนี่ยจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ย เราก็ยัง ก้าวไม่ข้าม
ก้าวไม่ข้ามอะไรครับ
ก้าวไม่ข้ามเรื่อง การมองว่าปัญหาของเราอะ จริง ๆ ที่เราอยู่ในหลุมอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่ามันค่อยๆแย่ลงเรื่อยๆเนี่ยนะครับ
ครับ
เรามองไม่ทะลุว่ามันเกิดจากอะไร
อืม
แต่ว่าถ้าผมมองย้อนกลับไป
อืม
ถึงวันนั้นแล้วก็มองประสบการณ์ทั่วโลกเนี่ยปัญหาประเทศไทยไม่ได้แปลกอะไร
ก็จะคล้ายกับของคนอื่น
มัน คล้ายของคนอื่นไม่ได้แปลกอะไร ก็คือมัน
แต่ปัญหาคือเขาแก้ได้แต่เราแก้ไม่ได้
เรายังมองไม่เห็นปัญหาด้วย
เรายังไม่เห็นปัญหาแต่
เรายังไม่เห็นปัญหาด้วย
เรารู้ไหมว่าปัญหาคืออะไร
ในสิ่งที่มีการพูดคุยกันในสากลเนี่ยนะครับ
อืม
ถ้าเทียบไทยกับต่างประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ย
ครับ
เวลาเขามองประชาธิปไตย
อืม
มองระบบการเมืองเนี่ย เขามองคำสามคำคู่กัน
ครับ
คือประชาธิปไตย ธรรมาภิบาล
อืม
แล้วก็หลักนิติธรรม
ต้องไปด้วยกันนะ
ต้องไปด้วยกันเป็นโครงสร้างเดียวกัน
ประชาธิปไตย
เป็นโครงสร้างเดียวกัน
ประชาธิปไตยอย่างเดียวไม่พอ
ประชาธิปไตยอย่างเดียวไม่พอ
อืม
นะครับ governance หรือธรรมาภิบาลก็ไม่ใช่แค่ประสิทธิภาพ
อืมอืม
หลักนิติธรรมก็ไม่ใช่ แค่เรื่องกฎหมายเป็นธรรมในระดับบุคคล
ครับ
แต่ต้องมองในระดับโครงสร้าง
อืม
ว่าประชาธิปไตยที่มีคุณภาพ
อืม
ต้องมีธรรมาภิบาลที่ดี
ครับ
ตรวจสอบได้
อืม
ธรรมาภิบาลที่ดีต้องมีเขี้ยวเล็บ โดยมีหลักนิติธรรม
อืม
ซึ่งไม่เข้าใครออกใคร แล้วก็ตรวจสอบได้จริง
ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามองโครงสร้างด้วยกันเนี่ยนะครับ
อืม
ในที่สุดมันก็จะได้ระบบประชาธิปไตย ซึ่งโปร่งใสตรวจสอบได้ ได้อำนาจซึ่งมองว่าไม่ใช่ได้มาจากประชาชนแล้วก็ทำอะไรก็ได้นะครับ
อ่า
มันก็ต้องนำมาสู่จุดนั้น
มันจะมีคำว่าเผด็จการรัฐสภาตามมาใช่ไหมครับแล้วก็มันจะมองกันคนละด้านอีกเช่นกันว่าฉันมีอำนาจฉันออกกฎหมายอะไรก็ได้เธอต้องทำตามคนที่เป็นเสียงข้างน้อยก็จะบอกว่าเสียงข้างมากออกกฎหมายอย่างเดียวมันก็ไปเหยียบย่ำเขาไปข่มเหงรังแกเขา
อะไรต่างๆ ถูก ครับคราวนี้จุดที่เราก้าวไม่ข้ามมันก็จะมาโยงกับเรื่องความขัดแย้งด้วย
ครับ
เพราะว่ากลายเป็นว่า เราเองด้วยความที่เราไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งถึงหลักนิติธรรม ว่ามันเป็นหลัก ของประชาชนทุกคนที่จะต้องดูว่าเพื่อไม่ให้รัฐใช้อำนาจเกินส่วนเนี่ย
ครับ
บางทีมันก็เลยถูกเอาไปใช้เป็นเครื่องมือ นะครับในการที่จะเอาชนะค้าคานกันในทางการเมือง
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับใครเข้ามามีอำนาจใครสามารถกำกับอำนาจตรงนั้นได้มากกว่าก็นำไปสู่ ความ เสื่อมศรัทธาลงไปเรื่อยๆอันนี้คือภาพใหญ่สุดนะครับ
ครับ
คราวนี้พอกลไกมันเสื่อมเพราะว่าการเมืองเข้ามาไม่ถูกตรวจสอบการเมืองไม่โปร่งใสการเมืองไม่มีความรับผิดชอบที่ชัดเจนเนี่ย มันก็นำมาสู่เวลาเราจะไปแก้ปัญหาย่อยๆแต่ละเรื่องเนี่ย มันก็แก้ยากมากเราก็จะบอกขาดเจตจำนงทางการเมืองปฏิรูปตำรวจก็ปฏิรูปไม่ได้ปัญหาคอร์รัปชันก็มากจนกระทั่ง
ใช่ ใช่ อืม
เราเริ่มชินชา
อืมอืม
นะครับก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยไม่รู้ว่า จะไปยังไงไม่รู้จะคาดหวังยังไงนะครับแต่ผมว่ามันต้องถอยมาตั้งหลักว่าเราก็จะต้องตั้งหลักจากการที่ว่าฟื้นฟูหลักนิติธรรม
ใช่ ครับ
ให้ เข้มแข็งซึ่งมันมีต้นแบบซึ่งเดี๋ยวคุยกันต่อได้นะครับ
ครับ
แล้วก็จะต้องทำให้ระบบการเมืองเนี่ย มันตรวจสอบได้มันสนองตอบต่อประชาชน
อืม
แล้วก็จะต้องทำให้ประชาชนเนี่ยเป็นผู้ตื่นรู้
ครับ
และเข้าใจว่าปัญหาคืออะไรแล้วก็มุ่งมั่นที่จะทำเรื่องนี้ต่อไป
อืม
ซึ่งตรงนี้ครับผมคิดว่าถ้าเราเริ่มต้นจากความเข้าใจ เราคิดว่าปัญหาของไทยไม่ได้เรื่องซับซ้อน
ครับ
ประชาชนไม่ต้องรอให้ใครมาทำ ต้องเริ่มจากตัวเองที่จะเห็นปัญหาแล้วก็
อืม อืม ครับ
เชื่อว่า เราจะไม่ทนต่อความปกติที่มันผิดปกติแบบนี้
ครับ
ถ้าเริ่มจากอย่างนั้นนะผมคิดว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ถูกนะครับ
อาจารย์กิตติพงศ์ทำเรื่องนี้มายาวนานเนี่ย สรุปบทเรียนได้ไหมและท่านต้องเขียน roadmap ขั้นตอนจากนี้ไป จะต้องทำอะไรสำคัญสำคัญบ้างเนี่ย
คือจริงๆโชคดีที่เรามีองค์กรที่เรียกว่า World Justice Project นะครับซึ่งงานเขาทำมาตั้งแต่ปี 2008 เรื่องวัดหลักนิติธรรมของทุกประเทศในโลกมีดัชนีของทุกประเทศในโลกนะครับ
เขาช่วยได้ยังไง มีดัชนี อืม
แล้วก็ เขาก็วัดประเทศไทยมาโดยตลอด
เลยครับ
นะวัดประเทศไทยมาโดยตลอด แล้วก็ตัวชี้วัดของเขาอ่ะเขาก็ไม่ต้องการให้นักกฎหมายเนี่ยมาครอบงำเพราะฉะนั้นตัวชี้วัดเขา8ข้อเนี่ย
เออ ครับ
เขาวัดที่ผลลัพธ์ outcome based ผลลัพธ์ออกมานะครับก็ไม่ซับซ้อนข้อแรกคือเรื่องการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจรัฐ
ใช่ใช่ อ่า
นะโครงสร้างอำนาจรัฐมันมีการตรวจสอบถ่วงดุลที่ดีไหมองค์กรอิสระสามารถมากำกับ
อืม ครับ
การใช้อำนาจของรัฐได้มากน้อยแค่ไหนรัฐธรรมนูญยืนอยู่ข้างประชาชนไหมกลไกเป็นยังไงนะอันนี้ข้อที่1ซึ่งอันนี้เราได้คะแนนต่ำมากข้อที่2ก็คือเรื่องของ
ครับ
การดูแลสิทธิพื้นฐานของประชาชน
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้สำคัญมากว่ารัฐจะต้องเข้ามาดูแลปัจเจกชนให้ได้รับความพอใจนะครับเรื่องของรัฐบาลโปร่งใส
อืม
Open Government ต้องเปิดเผยข้อมูล ส่งเสริมให้มีการตรวจสอบเรื่องการลดคอร์รัปชัน นะครับเรื่องการทำให้กระบวนการยุติธรรมทางอาญากระบวนการยุติธรรมทางแพ่งเนี่ย
ครับ อืม
มันเดินหน้าไปได้ดี
อืม
เรื่องของ regulatory คือกฎเกณฑ์ของกฎระเบียบภาครัฐเนี่ยมันต้องเอื้อต่อการลงทุนเอื้อต่อการ
อื
คาดเดาได้ไม่ได้มีปัญหาการใช้ดุลพินิจต่างๆพอเขาทำตัวชี้วัด8ตัวเนี่ย
ม อืม อืม
มันก็ทำให้ เราสามารถจะดูในแต่ละตัวได้
วัดได้
วัดได้
ตรวจสอบ
นะครับตรวจสอบได้แล้วก็รู้ว่าเราขาดตรงไหนจะทำยังไงนะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเป็นข้อดีแล้วก็ข้อที่ยิ่งดีกว่านี้ก็คือว่าประสบการณ์ของประเทศไทยในตอนนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกละคือเราเคยเป็นเหมือนกับห้องเรียนของคนอื่นนะครับเขามาดูเราว่าปัญหาประเทศไทยเนี่ยเขามาดูเราว่า
ใช่ไหมใช่ไหมแต่ก่อนเขามาดูเราใช่ไหม เออ
ประเทศที่มีความขัดแย้งแล้วมันค่อยๆดีเร็วไปเรื่อยๆมันคือไงเขาดูเราทั่วโลกนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มมี
แต่ตัวอย่างที่ไม่ดีใช่ไหมมาดู
อันนี้ก็แล้วแต่ก็ถือว่าถ้ามองในแง่ดีคือเราก็เป็นกรณีศึกษา
ไม่ก่อนศึกษา
แต่ว่าตอนนี้มันมีปรากฏการณ์หลังสุดนะครับที่ผมไปประชุมที่
อืม
World Justice Project เขาจัดที่วอร์ซอ
ครับ
เขาเรียกว่า World Justice Forum คล้ายๆ World Economic Forum
อืม อ๋อ
World Justice Forum เมื่อเดือนมิถุนายนนี้เองเขาก็บอกว่าปรากฏการณ์
ครับ
หลักนิติธรรม ถูกไฮแจ็คหรือถูกกำกับโดย
ถูกจี้ถูกจับเป็นตัวประกันเหรอ
รัฐบาล จับเป็นตัวประกันโดยรัฐบาลซึ่งอำนาจนิยม
อืม
มันมีปรากฏการณ์ไปทั่วโลก
ครับ
แม้กระทั่งในประเทศใหญ่ๆอย่างสหรัฐอเมริกาก็มีคนกล่าวหาว่าเริ่มมีระบบที่จะเข้ามากำกับหลักนิติธรรมแล้ว
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็จะระบุมาเช่นเรื่องของ อำนาจตุลาการอาจจะไม่ค่อยอิสระ
อืม
องค์กรตรวจสอบไม่เป็นกลางจริง
ครับ
นะครับ สิทธิของประชาชนที่จะแสดงความคิดเห็นมีน้อยลงอะไรประมาณอย่างนั้นก็เท่ากับว่ามันเริ่มมีตัวอย่างให้เราเข้าไปดูได้มากขึ้นนะครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นตอบคำถามว่าจะทำยังไงเนี่ยผมว่าก็ต้องเริ่มจากการที่มองว่าปัญหาของเราไม่ได้เป็นปัญหาพิเศษที่ไม่เหมือนคนอื่น
ครับ อืม
แล้วก็ปัญหาสำคัญมันอยู่ที่ประชาธิปไตยธรรมาภิบาลแล้วก็หลักนิติธรรมซึ่งต้องเป็นพื้นฐาน แล้วก็ถ้าจะทำให้มันดี มันมีองค์ประกอบ 7-8 เรื่อง ซึ่งเห็นผลวัดได้
ครับ
นะครับคำถามก็คือแล้วจะใครจะเริ่ม
อืม
เพราะว่าเหมือนกับประเทศก็อาจจะมัวแต่แข่งขันกันในเชิงการเมืองระยะสั้นประชาชนก็รู้สึกว่าหมดหวังไปเรื่อยๆเราก็ดูตัวอย่างประเทศต่างๆนะครับ
ใช่ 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 อืม
ก็มีการอภิปรายกันเวลาผมไปที่วอร์ซอเนี่ยมีการอภิปรายกันเยอะเลย
อืม
แล้วก็บางคนบอกว่าเหมือนกับเป็น group therapy เพราะทุกคนก็เจอปัญหาเดียวกันนะแต่มีคนพูดขึ้นมาอันหนึ่งซึ่งน่าสนใจมาก
พูดว่า
เขาบอกว่า ถ้าดูความเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆในโลกเนี่ย มันไม่ได้เกิดโดย top down
อืม
มันเกิดโดยคนธรรมดา
ใช่
ที่ไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลง
อืม
โรซาพาร์คไม่ยอม
ไม่ยอมรับความอยุติธรรม
รับโรซาพาร์คคนผิวดำผู้หญิงที่
ใช่ ที่นั่งอยู่หลังรถเมล์
นางรถเมล์
เออ
หรือ Berlin Wall
อืม
นะครับหรือแม้กระทั่งอาหรับสปริง
ครับ
มันเกิดจากความไม่พร้อมมันยังไม่พร้อมหรอกว่าจะไปตรงไหนแต่มันมีคนที่พร้อมที่จะออกมาต่อสู้นะครับ
ใช่ อืม
และผมคิดว่าถ้ามองเช่นนั้นเนี่ย ถ้าเรารู้เป้า เรารู้ทิศทาง
อืม
ชัดเจนนะครับแล้วก็ทำให้ประชาชนเป็นผู้ตื่นรู้
ครับ
แล้วก็รวมพลังกันเนี่ย
ใช่
มันก็มีช่องทางมันไม่ง่ายมันไม่ง่ายแน่นอนแต่ว่า
ก็ต้อง ไม่ง่ายแต่ว่าต้องสร้างพลเรือนตื่นรู้
ถูก
ประชาชนตื่นรู้ ซึ่ง สถาบันของดร.กิตติพงศ์ ทำตรงนี้แค่ไหน
เรา ทำตรงนี้เป็นหลักเลยครับ
เลย
เพราะเราคิดว่า เวลาเราพูดเรื่องทฤษฎีนะครับวันนี้ผมพูดก็อาจจะเข้าใจยากนิดนึงเพราะเรากำลังพูดเรื่องใหญ่มาก
ใช่
ในเรื่องใหญ่ๆคำใหญ่ๆหลายคำ นะครับอย่างคำว่าประชาธิปไตยธรรมาภิบาล
อืม
หลักนิติธรรมเนี่ย
ครับ
เรารู้สึกมันยากมาก
ใช่
เพราะว่าตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครอง
อืม
ผมไม่รู้จงใจป่ะเราไม่เหมือนต่างประเทศที่เข้าใจ concept นี้หมดแต่เราเหมือนกับถูกพูดทีละคำ
ครับ
ประชาธิปไตยคือประชาธิปไตย
ใช่
รัฐธรรมนูญแต่เราไม่ได้พูดเรื่องธรรมาภิบาลเราจะมาเข้าใจธรรมาภิบาลช่วง
ใช่ ช่วงหลังๆนี่
ท่านอานันท์
เออใช่
ร่างรัฐธรรมนูญปี40ต้องมาบอกว่าคำนี้มันแปลมาจากอะไรใช่ไหมครับคุณสุชัยจำได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่จำได้ good governance เอ่ยความโปร่งใส transparency เอ่ยใช่ไหม
ตอนนั้นต้องมาอธิบายกันมากเลย
เอออืม
แล้วก็ตอนนี้ต้องมาอธิบายเรื่อง rule of law
<laughs> ความจริงมันต้องเป็นแพ็
แต่จริงๆมันเป็นแพ็คเดียวกันอยู่แล้วแล้วถ้าเราดูในประเทศอย่าง
คเดียวกัน อืม
เยอรมนีนะครับประเทศไต้หวันใกล้บ้านเราเกาหลีที่เขาฟื้นฟูประชาธิปไตยเนี่ยเขาต้องมี
อืม ใช่ฮะ
civic education
ใช่ครับ
ทำให้ประชาชน รู้ว่า
อืม
ประชาธิปไตยคืออะไร
อืม
นะครับสภาคืออะไร
ครับ
สภาจำลองในโรงเรียนเนี่ยเขาทำอยู่
ถูกต้อง
การเจรจาความขัดแย้งควรจะเจรจายังไง
ถูกต้อง
รัฐบาลที่ควรจะต้องถูกตรวจสอบระบบการตรวจสอบมันควรจะเป็นยังไงมันเป็นแพ็คซึ่งเขาสอนกันมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับอันนั้นคือประชาชนผู้ตื่นรู้
อืม ถูกต้องถูกต้อง ครับ
พอเป็นผู้ตื่นรู้เนี่ยก็จะรู้ว่าอ่ะ เหมือนกับสมัยก่อนเรามีตาวิเศษนะ
อ่าตายใช่ใช่ใช่
อันนี้คุณทำไม่ถูกแล้วนะ นี่คุณเป็น rule by law นะ
ใช่
เวลาตั้ง องค์กรกลางซึ่งไม่มีความโปร่งใสเราก็รู้อยู่ไม่มีความโปร่งใสแล้วจะไปมีอำนาจที่มันชี้ขาดได้แล้วอ่ะ
อืม อืม ฮะ
นี่มันขัดนะนี่มัน rule by law นะมันไม่ใช่หลักอันนี้มันต้องรู้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ใช่อืม
ในความพยายามของผมที่คุณสุทธิชัยพูดว่าเราพยายามจะทำเนี่ยผมก็พยายามจะอบรมในหลายระดับนะครับเด็กๆก็มี
อืม อ๋อ
ผู้บริหารระดับสูงก็มีอยากให้มาคุยเรื่องนี้
อ๋อครับ
ผมก็ชวนมาบอกว่าจะมาอบรมเรื่องหลักนิติธรรมกับการพัฒนาไหม
เออ
UN ก็ยังมีข้อ 16 เลยนะเรื่องหลักนิติธรรมกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ย
อืม อืม
เวลาคนที่ผมชวนเขาบอกว่า ขอบคุณครับแต่ผมไม่ใช่นักกฎหมายครับ
อ่าเห็นไหมเขาเข้าใจผิดว่าเป็นต้องเป็นเรื่องกฎหมายแต่จริงๆมันคือชีวิตประจำวันของเรา
ใช่ ใช่ใช่ผมก็เลยต้องบอกว่า rule of law เนี่ยมันไม่ใช่ rule of lawyers นะ
<laughs> ใช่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 
ใช่ไหมครับมันคือ rule of law นะ
เรียบร้อย
มันคือหลักที่คุ้มครองไม่ให้นักกฎหมายทำไม่ถูกนะ
ถูกต้อง
อันนั้นเป็น rule ของคุณไม่ใช่เหรอ
ถูกต้อง
เขาถึงมา เห็นไหมครับเพราะมันไม่ง่าย
อืม
สำหรับประเทศไทยนะมันมีปัญหาแต่ถามว่า
มัน
ประเด็นมันคืออะไรเนี่ยผมคิดว่าไม่ยากที่จะเข้าใจ
ไม่ยากเพราะคนไทยเรื่องยุติธรรมความยุติธรรมเนี่ยจะฝังอยู่ในชีวิตประจำวันด้วยซ้ำเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ใช้ศัพท์แสงพวกนี้ ชีวิตประจำวันเช่น แซงคิวนะเช่นไม่ข้ามถนนไม่ข้ามทางม้าลายไม่ตำรวจมา ไถเงินเราอย่างเงี้ยทั้งหมดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเอ้ยอย่างนี้มันแฟร์ไม่ยุติธรรมไหม
ถูก
กฎหมายว่ายังไงคุณมีสิทธิ์อะไรที่จะมาหรือแม้กระทั่ง
ใช่ครับ
เวลาเขาจะมา ยื่นหมายอะไรให้เราก็บอกว่าเรามีสิทธิ์ป้องกันตัวยังไงทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติชีวิตประจำวันนะ
มันเป็นเรื่องปกติแต่เราอยู่ในระบบที่ไม่ปกติมายาวนาน บางคนก็จะพูดถึงตรงนั้นแต่ผมว่า กว่าจะไปถึงตรงนั้นได้ หลักนิติธรรมมันต้องทำงานก่อนมันทำงานว่าเรามั่นใจว่าระบบของเราไม่มีเส้นสายไม่มีการ
อืม ครับ
จ่ายใต้โต๊ะไม่มีการฝากเด็กเข้าโรงเรียน
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเราจึงจะทำให้ทุกคนเนี่ยเคารพกติกา
ใช่
แต่ถ้ามีบางคนไม่เคารพกติกามันก็ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่า ตัวเองเสียเปรียบ
น่าสิ
ใช่ไหมครับมันก็เลยทำให้ระบบสังคมอยู่ไม่ได้เพราะเราปล่อยให้การคอร์รัปชันการใช้พิสิทธิ์มันเป็นนอมปกติ
ครับ ใช่
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก่อนที่จะบอกว่า ทำไมเราจะไปสู่จุดนั้นเนี่ยมันต้องทำให้ระบบมันปกติก่อนพอระบบปกติไอ้เรื่องวัฒนธรรมของการเคารพกติกา
อืม อืม
มันก็จะเกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับ
ครับ ครับ ฉะนั้นคำว่ารัฐล้มเหลวไม่ล้มเหลวนี่เรื่อง rule of law นิติธรรมเป็นจุดที่มีคะแนนสำคัญแค่ไหนทุกวันนี้ถ้าเรานับตัวเนี้ย เราสอบผ่านไม่ผ่าน
เราเป็นกลางๆแบบประเทศไทยนะเป็นกลางๆแต่
<laughs> กลางๆบางวันก็อยู่ต่ำบางวันก็อยู่สูงอะ
กลางๆก็คือใน 142 ประเทศเราอยู่อันดับที่ 78นะฮะ
อ๋อ ในทั้งโลก
ในทั้งโลกนะ
และก็ในแถบนี้ล่ะ
ในอาเซียนก่อนแล้วกันอาเซียนเนี่ยแน่นอนสิงคโปร์
ครับ
อันดับ16 top 20 ใช่ไหมครับ
อื ม
อินโดนีเซีย มาเลเซียเนี่ยขึ้นมาดีมากเลยแล้วก็ดีในช่วงระยะหลังนะก่อนหน้านี้เขาก็มีปัญหา
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับอินโดนีเซียดีตามมา
อืม
ไทยกับ เวียดนามเนี่ย คือเขาก็มาหายใจรดต้นคอเรา นะเข้า81 แล้วเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆส่วนที่เราจะ
แล้ว เออเออ
ดีใจหรือไม่ดีใจก็ไม่รู้นะเรายังมีกัมพูชาซึ่งอยู่100 กว่าอะไรเงี้ย
ยังไม่ควรดีใจนะ
ซึ่งก็ขึ้นอยู่ว่าเราอยากจะไป
ใช่
เต้นว่าเรายังดีกับเขาแค่ไหนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผม
ใช่ ใช่
มีความรู้สึกว่ามันก็เป็นสัญญาณแล้วก็ถามว่า คือจะมีคนมาถามว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้คะแนนเราก็เท่าเดิมคือประมาณ
อืมอืมอืม
49-50 จาก100นะครับคะแนนเราเท่าเดิมมาตลอดนะ
อ่า
แต่ประเทศอื่นเขาคะแนนดีขึ้น <laughs> เราก็เลยลงไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับไอ้ตัวชี้วัด8เรื่องเนี่ย
อืม
ผมว่า ถ้าเราพยายามมามอนิเตอร์ด้วยกันโดย
อืม
องค์กรภาคประชาสังคมเนี่ยนะครับ
ใช่
วันนี้ TIJ ก็มีเรื่องของ corruption เราก็ทำงานร่วมกับเครือข่ายภาค corruption
อ๋ออืม
ผมกำลังชวนเครือข่ายภาค corruption ที่ต่อต้านรณรงค์เนี่ย ให้ไปร่วมกับเครือข่ายที่เขาทำเรื่องรัฐธรรมนูญไหม
ใช่
นะครับให้เขาไปร่วมกับเครือข่ายที่เขาทำเรื่อง
ใช่
Open Government ไหม
ใช่
ให้ไปทำคนที่อยากทำ
ใช่
regulatory guillotine ไหมเพราะสิ่งที่คุณอยากได้
อืมอืม มันโยงกันหมด
มันโยงกันหมด
อืม
แล้วถ้าคุณเคลื่อนคนเดียวอ่ะ
อืม
ในที่สุดคุณก็จะหมดแรงไปเอง
ใช่
แต่ว่าถ้าคุณเคลื่อนด้วยกันอ่ะแล้วเห็นเป้าใหญ่ด้วยกันอ่ะ
ใช่
คุณก็รู้ว่าสิ่งที่คุณต้องการเนี่ย
อืม
คือเรื่องประชาธิปไตย ธรรมาภิบาล
อืม
แล้วก็หลักนิติธรรมซึ่งมันโยงกัน
อืม
นะครับ TIJ เอง เราเดิมเนี่ยเราก็ ด้วยความที่เราก็เป็นองค์กรกึ่งรัฐนะครับแม้จะเป็นองค์การมหาชนแต่ว่า
ครับ
ก็เป็นองค์กรกึ่งภาครัฐแต่เรามีคณะกรรมการของเราเอง
อืม
เดิมเราก็ไม่ค่อยมั่นใจบทบาทเราเวลาไปคุยกับต่างประเทศเนี่ยว่าเราจะต้องไปกับรัฐมนตรีไหมเห็นว่าเรามีความหมายหน้าอะไรต่างๆแต่ในที่สุดเนี่ยเรามั่นใจมากขึ้น
เออ ครับครับ
ผมก็เลยคิดว่าถามว่า มันพอมีความหวังไหมก็คือมันอาจจะต้องมองด้วยว่า international pool
อืม
domestic push เนี่ยอาจจะสำคัญก็คือว่าถ้าเรามี
อืม ต้องถูกต้อง
standard ที่เราคิดว่าชัดเจนในเรื่อง
อืม ครับ
rule of law มีคำแนะนำที่เข้ามาทำงานใกล้ชิดกับเรา
อืม ครับ ครับ
มีสิ่งที่OECD อยากให้มีเรื่อง governance เรื่องของ rule of law ที่ชัดเจนประเทศไทยโดยรัฐบาลไหนก็อยากเข้า
อืม อืม ครับ
แต่ว่าเราเป็นองค์กรที่ทำงานภาควิชาการกับ civil society
อื
ก็คิดว่าเราก็พร้อมนะครับที่จะ
มอืม
มา explore เรื่องนี้ร่วมกัน
มีการทำดัชนี ของ Rule of Law ในประเทศไทยไหมครับ
ของ World Justice Project เขาทำ
ของทำแต่ของเราเองจะทำละเอียดลงไปไหมครับว่าในส่วนไหนของสังคม ดัชนีชี้วัดปีที่ผ่านมาเป็นยังไงรัฐบาล หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวกับเรื่องความโปร่งใสต่อต้านคอร์รัปชันต่างๆนานาเนี่ยมันน่าจะมีไหมครับ
ดีครับคือเราเองเนี่ยเคยร่วมกับทาง TDRI นะครับ
TDR
วิเคราะห์ดูว่าการวัดผลของ World Justice Project
อืม
เขามี methodology ที่ดีไหมยังไงนะครับ
ใช่ใช่
เขาก็ ดีในระดับหนึ่งแล้วก็ตั้งกรอบแต่ว่าถ้าเรามีของเราเอง
อืม อืม
ลงลึกเนี่ย
อืม
ผมว่าดีแน่นอน
อืม
มันจะได้มีตัวมอนิเตอร์ตัวชี้วัด
ถูกต้องถูกต้อง
ที่ดี ซึ่งตรงนั้นนะผมว่าถ้าเรา ต้องรู้ก่อนว่า อาการป่วยเนี่ยมันเกิดจากสมุฏฐานอะไร
อืม
ถ้าเราไม่รู้เลยเราคิดว่าโอ้มันซับซ้อนมากไม่มีความหวัง ไม่รู้จะทำยังไง
มันก็ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน
มันก็ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนแต่ถ้าเราคิดว่าอ๋อปัญหาสำคัญส่วนหนึ่งเลยอะ
ครับ ครับ
พื้นฐาน foundation มันอยู่ที่
อืม
rule of law ซึ่งโยงกับ
อืม
governance
อืม
โยงกับเรื่องประชาธิปไตยซึ่งมีคุณภาพ
ครับ
โยงกับเรื่องระบบการตรวจสอบที่ไม่เข้าใครออกใคร
อืม อืม
โยงกับเรื่องกฎหมายซึ่งยืนข้างประชาชนไม่ใช่ยืนข้างอำนาจ
อืม ครับ
ถ้ามันใช่ นะครับมันก็มีพันธมิตรเยอะแยะเลย
ใช่
ทั่วโลกมันมีองค์กรที่เขา
ใช่
ทำเพื่อการนี้มันมี group therapy ที่ผมไปเข้ามาเนี่ยทุกคนอยากจะมาคุยเรื่องนี้กัน
ทุกคนมีปัญหาเหมือนกัน
แล้วไปฟังแล้วดูมีความหวังนะ
ใช่
ดูมีความหวังว่ามัน
ว่า เดี๋ยวก็มีปัญหาคล้ายกับเรานะ
ก็มีปัญหาเหมือนกับเรา
แล้วอยู่แก้ยังไงมีอุปสรรคยังไงของไอก็เป็นอย่างนี้นะใช่ไหม
ใช่อเมริกายังมาบ่นนะโอ้โหแบบ
<laughs> ใช่แน่นอน
ใช่ไหมครับ มันก็เป็นสิ่งที่แบบผมว่า
แน่นอน ใช่
ก็ไม่ง่ายครับไม่ง่ายแล้วก็วันนี้เรื่องอาจจะซับซ้อนนิดนึงแต่ว่า
ครับ
เรื่องยากๆมันคง แก้ง่ายๆไม่ได้แต่ผมคิดว่าต้องค่อยๆมาช่วยกันคลี่ช่วยกันศึกษาช่วยกัน
ใช่ ครับ
ทำลงลึกกันนะครับ
ครับสิ่งที่ยังไม่ได้ทำและอยากจะทำคืออะไรครับ
ผมอยากให้ เรามาเน้นเรื่องของการทำให้พลเมืองเป็นผู้ตื่นรู้มั้งผมไม่แน่ใจว่า
ตื่นรู้ ตื่นใช่
หลักสูตรอบรมพลเมืองให้เป็นผู้ตื่นรู้อันนี้ผมไม่รู้จะเรียกยังไงเนาะ
<laughs> ใช่
มันยังไม่มีด้วยซ้ำ
สมัยก่อนสมัยรุ่นเราจะเรียก หน้าที่พลเมืองแต่นั้นมันหน้าที่พลเมืองและศีลธรรมผมจำได้ว่า
มันอีกแบบหนึ่ง ใช่ครับ
มี หนังสือเล่มที่เราต้องเรียนน่ะหน้าที่พลเมืองและศีลธรรม แต่มันก็กลายเป็นว่าเป็นเรื่องหน้าที่แต่ไม่ใช่สิทธิของพลเมือง
ถูก
แต่ผมว่าหลักสูตรต่างๆนานามันต้องมีเรื่อง civic education
Civic Education แล้วไม่ใช่แค่นักเรียนนะครับ
ใช่
ผมยังคิดว่า
ธุรกิจนักธุรกิจ
คน ธุรกิจหรือคนแม้กระทั่งคนรุ่นผมเองอ่ะ
เออ
ก็ยังไม่ได้เข้าใจประชาธิปไตยแบบแพ็กเกจอย่างคุณสุทธิชัยพูด
ใช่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 
เราถูก จงใจบอกไม่รู้นะแยกท่อน
ใช่ใช่
พอแยกท่อนเสร็จปั๊บก็ทำให้กลุ่มอำนาจ ในนามของประชาธิปไตย
อ่า ฮะ
เข้ามาอ้างประชาชนได้ตลอด
ใช่ใช่อืม
เพราะฉะนั้นการเข้าใจ แพ็กเกจเนี่ย
อืม อืม
จึงสำคัญมากๆแล้วการจะเข้าใจอย่างเป็นระบบคือการที่มี
ครับ อืม
หลักสูตรที่ไม่ใช่ในห้องเรียน
ครับ
แล้วก็ต้องมาช่วยกันถามว่าที่ยังไม่ได้ทำ เพราะมันยากมากคือมันเป็นเรื่องใหญ่มากทั้งประเทศทั้งสังคม
ใช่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 
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ผมว่ามันเป็นเรื่องที่คุณสุทธิชัยเองอาจจะต้องมาช่วยกันนะครับจะสื่อยังไงแล้วก็ถ้าปัญหามันคือตรงนั้นเนี่ย
ใช่ ครับครับ ครับ
เราก็ต้องมาช่วยกันให้เข้าใจ
มันอาจจะต้องเริ่มจากชุมชน เพราะว่าชุมชนทั่วประเทศเนี่ยจะเจอปัญหาเรื่องของความไม่ยุติธรรมเรื่องของกฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์เรื่องของคอร์รัปชันเรื่องของความเหลื่อมล้ำเนี่ยมีและผมเชื่อว่าถ้าเราระดมความคิดเห็นนะแล้วแต่ละชุมชนเนี่ยเขาก็มีนักคิดนักเคลื่อนไหวและก็คนที่มีบทบาทเรื่องเหล่านี้เยอะมากฉะนั้นถ้า
ถูก ใช่
TIJ ระดมสรรพกำลังคนทั่วประเทศผมก็จะได้ ภาพรวมนะ
ยินดีเลยครับแต่ว่าความยากของโจทย์แต่อดีตนะคือในที่สุดเนี่ยการเอามาบูรณาการให้เห็นว่าทุกอย่างมันโยงกัน
อืม
แล้วก็รวมพลัง
อืม
ที่จะไปสู่การเปลี่ยนแปลงเนี่ย
ครับ
มันยากคือเรื่องนี้เข้าใจว่าอธิบายยาก
อืม
เหมือนอย่างเราพูดเรื่องคอร์รัปชัน
ครับ
คนก็จะไปรณรงค์เรื่องของการปรับพฤติกรรมให้คนดีไล่จับคนผิด
อ่าฮะ
แต่ไม่ได้มองว่าคอร์รัปชันมันคืออาการของระบบที่มันบิดเบี้ยว
ถูกต้อง
ระบบที่บิดเบี้ยวคือระบบที่ในที่สุดกลายเป็นไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายได้
ถูกต้อง
ในที่สุดระบบราชการกลายเป็นนอมที่ต้องทำแบบนั้นมันเป็นระบบที่มีปัญหามันเป็นอาการแบบนั้นเพราะฉะนั้นไปรณรงค์แค่ผิวไม่พอมันต้องไปแก้ที่ระบบ
อืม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  ใช่ อืมมันต้องไปถึงที่แก่นของปัญหารากของปัญหา
ที่แก่น ใช่ครับเพราะฉะนั้นทุกเรื่องมันเป็นเรื่องเดียวกันแล้วถ้าโยงจริงๆอ่ะมันคือ3คำนี้แหละ
อืม ใช่
เพราะไม่เช่นนั้นก็จะบอกว่าอ้าวการเมืองไม่มีเจตจำนงเมื่อไหร่เราจะได้นายกที่ดีมา
อืม
ใครที่จะเข้ามาซึ่งเราก็จะคิดถึงระบอบที่ไม่ใช่ประชาธิปไตย
อืม อืมใช่อืม
ใช่ไหมครับมันก็จะวนอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้น
อืม ซึ่งเรามั่นใจว่าถ้าสามคำนี้รวมกันเนี่ยเราสามารถหาคนดี มาเป็นผู้นำได้
คนดีหรือไม่ดีเราก็สามารถปลดออก
ใช่อ่าใช่อ่าถูกต้องมันมีกลไกของมันอืม
ได้ แล้วก็หาคนใหม่ มันมีกลไกของมันมันคงไม่ได้มีคนดีเข้ามาทันทีแต่ผมเชื่อว่าคนไทยเท่าที่ผม
อืม ครับ อืม
ทำงานร่วมด้วยมีคนตั้งใจมีคนมีความรู้เยอะมากเพียงแต่เขาไม่มีโอกาส
เยอะมาก เยอะมาก ใช่
แล้วก็เขาก็ ไม่อยากด้วย
เพราะเขาคิดว่ากติกามันไม่เป็นธรรม
ไม่เป็นธรรม
เขาเลยไม่เข้ามาก็กลับมาปัญหา rule of law
ใช่ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นสำคัญก็คือฟื้นฟูหลักนิติธรรมทำการเมืองให้โปร่งใส
อืม
มีความรับผิดชอบนะครับแล้วก็ส่งเสริมพลังประชาชน
ใช่เลยครับ
3ข้อเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะดูนามธรรมนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้ามันขยายกันจริงจังแล้วก็ต้องจบด้วยว่า
ครับ
ไม่ต้องกังวลไม่ต้องพร้อมก็เริ่มได้
ใช่
การเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆไม่ได้เกิดขึ้นจากข้างบนเกิดขึ้นจากคนธรรมดาซึ่งไม่นิ่งเฉยกับความไม่ถูกต้องผมว่ามันต้องออกแนวนี้
ไม่ต้องรอให้พร้อมถูกต้อง ขอบพระคุณมากครับอาจารย์กิตติพงศ์สวัสดีครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะซับซ้อนยุ่งยากแค่ไหนแต่ท้ายที่สุดประเทศไทยเราเนี่ยถ้าจะรอดจากกับดักของปัญหาที่เจออยู่มากมายคอร์รัปชันความเหลื่อมล้ำวันนี้ได้ฟังดร.กิตติพงศ์ผมเชื่อว่าเรา ไม่สามารถจะปล่อยให้ปัญหานี้เป็นเรื่องของคนอื่นนะครับมันเป็นเรื่องของเราทุกคน และมันไม่ได้เป็นนามธรรมอย่างที่เราคิดเราไม่ได้ซับซ้อนกับคนอื่นเพียงแต่ว่าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะ เปลี่ยนสังคมเราให้เป็นสังคมที่ทุกคนรู้สึกถึงความเท่าเทียมและรู้ว่าถ้ามันผิดจากกติกามันมีกลไกที่จะทำให้มันกลับมาถูกต้องได้หรือไม่ ติดตาม คุยนอกกรอบ Thai PBS ครับ
Thai PBS Podcast. View the world via the voice.